คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆว่าผมซื้ออะไรมั่งนี่ อันนี้เป็น แกงกะทิปลาอะไรนะปลากูด
ปลายี่สก
ปลายี่สกโอ้โห
ขูด
20 บาทแถมมีกะทิด้วยเนี่ยเป็นแกงกะทินะ
20 บาททุกอย่างยกเว้นคั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งไก่
25
25นี่โอ้โห ไม่น่าเชื่อผมไม่ยอมนะคุณผู้ชมก็ต้องไม่ยอมนะครับผมว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยผู้ชมดูมาดูนี่ ชิ้นใหญ่มาก แล้วให้มากี่ชิ้น1 2 3 4 5 6 ชิ้นโอ้โห20 บาทคุณผู้ชม20 บาท เขาเรียกอะไรปลาสร้อยใช่ไหมปลาสร้อยทอดโอ้โหนี่ถุงเบลเลอร์เลยดู20 บาทเหมือนกันคุณผู้ชมยอมไหมยอมไหม ตัก20 บาทมันเกินไปนะผมว่าเนี่ยก็นี่ข้าวผัดไข่นะครับข้าวผัดไข่ก็20โอ้โห ผมยอมไม่ได้แล้วผมต้องกินก่อนผมต้องกินก่อนคุณผู้ชมอ่ะนี่ เป็นข้าวผัดนะครับใส่ไข่มาเยอะเลย หอมอ่ะ ข้าวเรียงเม็ดครับแต่ค่อนจืดไปนิดนึงครับคุณผู้ชมครับต้องมีพริกน้ำปลาหน่อย แต่ข้าวผัดมาดีเรียงเม็ดไข่เยอะ20 บาทเอง เดี๋ยวเรามาชิมนี่ แกงปลาอะไรนะลืมอีกอะ
ปลายี่สกขูด
ปลายี่สกโอ้โหชิ้นใหญ่มาก พี่แตงกวาเขาบอกว่าปลาเขาไปหามาเอง แล้วเขาก็มาขูด เด้งในปากเลยอ่ะ เยี่ยม ว้าวเยี่ยมมาก รสชาติแกงก็คือกะทิอ่อนๆนะกะทิไม่แรงไปแต่ว่ารสชาติเค็มกำลังดีแล้วก็หอมเครื่องแกงดูมันแพงเนี่ย อร่อย ข้าวตำ แต่ข้าวเนี่ยข้าวโอเคนะ คือข้าวรสชาติไม่เค็มมากเลยเรากินแกง หรือปลาเนี่ยรสชาติมันจะเข้ากันเพราะว่าอันนี้รสจัดนะครับอันนี้ก็รสจัด อ่ะ นี่มาดู ปลาซิวปลาสร้อยทอด ปกติไม่ต่ำกว่า30เลยแบบนี้เพราะปลาพวกนี้หายาก แล้วกว่าจะทอดกรอบคุณผู้ชม ผมก็บอกในเวลาทอดให้กรอบนะน้ำมันเนี่ย ต้องร้อนพอดีไม่ร้อนจัดไม่งั้นปลาไม่กรอบน้ำมันอ่อนก็ไม่ได้น้ำมันร้อนจัดก็ไม่ได้เดี๋ยวชิมเลยกรอบแค่ไหน เยี่ยม ขอทอดคุณผู้ชมปลามันเค็มใช่ไหมครับ ตัวปลาเนี่ย มันจะมีรสเค็มแต่เขาก็โรยน้ำตาลคุณผู้ชมเคยทานไหมปลาเค็มอ่ะ ปลาตัวเล็กๆแบบปลาที่ปลาสร้อยหรือปลาตัวเล็กนะครับ เวลาที่เราทอดกรอบๆเสร็จใช่ไหมเอาน้ำมันออกแล้วโรยน้ำตาลอันนี้เขาโรยน้ำตาลแบบพอดีเลย เขาโรยมาแบบหวานนิดๆตัดกับที่เค็มนะครับตัดกับที่เค็มหวานหวานเค็มๆกรอบมาก ทอดแบบกลางก็กินได้หมดเลย เดี๋ยว อันนี้ ขอกินกับข้าวขอกินกับข้าว ขอกินกับข้าวผัด อร่อย20 บาท ถูกมาก20 บาทหาไม่ได้แล้ว ร้านนี้เนี่ยต้องเป็นดราม่าแน่ๆยังไงก็ต้องเป็นดราม่าเพราะขายถูกเกินเหตุครับยอมไม่ได้